สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ศรัทธาเทวบันดาล พื้นที่ที่เราจะพาคุณเดินทางไปในโลกแห่งศาสนาฮินดู เพื่อค้นหาปรัชญา ตำนาน และเรื่องเล่าที่ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่คือกระจกสะท้อนชีวิตจริงของพวกเราทุกคน ในวันนี้คือตอนแรกของซีรีส์ อริศัทวรรค ศัตรูภายในทั้ง หก โดยเราจะเริ่มต้นด้วยศัตรูตัวแรก กาม ความใคร่ ความอยาก ความกระหายที่ไม่เคยสิ้นสุด คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ เลื่อนมือถืออยู่ดีๆ เจอโฆษณาสินค้าชิ้นหนึ่ง ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ แต่กลับรู้สึกว่าต้องมี หรือเวลาคบใครสักคน เราพบว่าความรู้สึกอยากได้ อยากครอบครอง ก่อตัวขึ้นอย่างไม่รู้ตัว บางครั้งมันเป็นเพียงความอยากเล็กๆ แต่บางครั้งมันใหญ่พอที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเรา นี่แหละครับ มันคือพลังของกาม ศัตรูภายในที่ศาสนาฮินดูเตือนเราไว้ตั้งแต่โบราณ ในคัมภีร์เล่าถึงกษัตริย์ผู้หนึ่ง เขามีทั้งความมั่งคั่ง ร่ำรวย ปกครองอาณาจักรที่กว้างใหญ่ไพศาล ประชาชนเคารพยกย่อง แต่หัวใจของเขากลับว่างเปล่า วันหนึ่ง กษัตริย์ได้พบกับหญิงสาวที่งดงาม หญิงผู้นั้นต้องตาต้องใจจนไม่สามารถละสายตาได้เลย แต่หญิงผู้นั้นเป็นภรรยาของชายอีกคนหนึ่ง กษัตริย์กลับไม่อาจห้ามใจตนเองได้ เขาใช้ทั้งอำนาจและกลอุบายเพื่อช่วงชิงเธอมา แม้จะต้องทำให้ครอบครัวแตกสลาย แม้จะต้องทำลายความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อเขา และในที่สุด ถึงแม้กษัตริย์จะได้หญิงงามที่ต้องการ แต่ก็ไม่อาจภาคภูมิใจและเติมเต็มหัวใจที่มีได้เลย อาณาจักรที่เคยมั่นคงจึงล่มสลาย และเขาเองก็เหลือเพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวด นี่คือบทเรียนที่สอนให้รู้ว่า กามไม่เคยให้ความสุขที่แท้จริง แต่จะเผาผลาญทุกสิ่งหากเราไม่รู้เท่าทันมัน ศาสนาฮินดูอธิบายว่า กามเป็นหนึ่งในอริศัทวรรค หก คือศัตรูภายในที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ ทำไมจึงอันตราย เพราะกามทำให้เราสับสน ระหว่างความสุขแท้กับความสุขชั่วคราว เมื่อเราได้เสพสม เราอาจจะมีความสุข แต่ความสุขนั้นก็อยู่กับเราได้ไม่นาน และทันทีที่ความสุขนั้นหมดไป เราก็จะกระหายและไขว่คว้าอีกครั้ง จิตใจเราจึงเหมือนคนดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ไม่เคยอิ่ม ไม่เคยพอ บางคนติดการพนัน บางคนติดช้อปปิ้ง หรือแม้แต่ติดสื่อสังคมออนไลน์ หรือแม้แต่ติดการยกย่องยอมรับจากผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือรูปแบบใหม่ของกามในโลกยุคปัจจุบัน คุณอาจไม่รู้สึกว่ามันรุนแรง แต่ลองสังเกต ถ้าวันไหนไม่ได้เสพสิ่งนั้น ใจคุณกระวนกระวายเหมือนขาดอากาศ นี่คือสัญญาณว่ากามกำลังควบคุมเรา แทนที่เราจะควบคุมมัน ในคัมภีร์ปุราณะเล่าถึงเศรษฐีผู้หนึ่ง เขามีสมบัติมากมายกว่าคนทั้งเมืองรวมกัน แต่ทุกคืน เขาไม่เคยนอนไม่หลับสนิท เพราะในใจเขาเฝ้าคิดว่ายังไม่พอ วันหนึ่งเขาไปขอพรจากพระศิวะ ข้าอยากได้สมบัติมากขึ้นอีก พระศิวะตอบว่า เจ้ามีมากพอแล้ว แต่หากเจ้ายังไม่พอใจ ต่อให้เจ้าได้ทั้งโลกมาครอบครอง เจ้าก็ยังจะรู้สึกว่าขาดอยู่ คำตอบนี้ทำให้เศรษฐีฉุกคิด และเมื่อเขาเริ่มแบ่งปันทรัพย์แก่ผู้ยากไร้ เขาจึงค้นพบความสุขที่แท้จริง คือความสุขจากการให้ไม่ใช่การครอบครอง ศาสนาฮินดูไม่ได้บอกให้เราหนีจากกาม เพราะกามคือความต้องการเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่สอนให้เรารู้จักใช้มันอย่างมีปัญญาและเข้าใจ การทำโยคะและสมาธิ คือการฝึกจิตให้สงบ มองเห็นความอยากเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง สันโตสะ รู้สึกพอใจในสิ่งที่มี หยุดวัดคุณค่าตัวเองด้วยสิ่งที่สะสม เริ่มมองคุณค่าจากความสงบในใจ ปัญญาให้ใช้เหตุผลและการไตร่ตรอง ทำให้เห็นความจริงว่า ความสุขที่แท้ไม่ใช่การเสพ แต่คือการปล่อยวาง การให้ทาน แค่เปลี่ยนจากความอยาก เก็บสะสมมาเป็นการแบ่งปัน เมื่อให้ใจเราจะกว้างขึ้น และกามก็จะอ่อนกำลังลง การเปลี่ยนกามเป็นพลังสร้างสรรค์ กามคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง หากใช้ผิดมันจะทำลาย แต่ถ้าใช้ถูกมันจะผลักดันให้เราสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ เช่น งานศิลปะ งานวิชาการ หรือการรับใช้สังคม สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่สงครามในประวัติศาสตร์ แต่คือสงครามภายในใจเรา สงครามระหว่างความอยากที่ไม่มีวันสิ้นสุด กับปัญญาที่บอกให้เราหยุด ถ้าเราแพ้ เราจะตกเป็นทาสของกาม แต่ถ้าเราชนะ เราจะเป็นอิสระ ค้นพบความสุขที่แท้จริง และนี่คือพอดแคสต์ศรัทธาเทวบันดาล หากคุณชอบเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของศัตรูภายในใจอีกหนึ่งตัว ที่น่ากลัวไม่แพ้กาม นั่นคือความโกรธ ไฟเผาหัวใจที่พร้อมทำลายทุกสิ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันครับ